ขอกำลังใจกับการถูกแฟนทอดทิ้ง ถาม กำลังทรมานมาก แฟนเพิ่งบอกเลิกด้วยเหตุผลระหว่างเราที่ไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้ เนื่องจากมีความสัมพันธ์แบบยากที่จะถูกยอมรับ เราเข้าใจเหตุผลดี แต่การมีเขาอยู่ ทำให้เราอุ่นใจมากกว่าอยู่คนเดียว ทรมานใจเหลือเกิน กับการต้องอยู่ไปวันๆโดยไม่มีเขา ถ้าไม่เหนี่ยวรั้งเขาไว้เราจะอยู่ยังไง ตอบ อย่าคิดว่าเราเป็นฝ่ายถูกทิ้ง ให้คิดว่าเราเป็นฝ่ายเลือกที่จะทิ้งขยะชิ้นหนึ่งออกจากใจ อย่าคิดว่าเราต้องเป็นฝ่ายเหงา ให้คิดว่า เราเป็นฝ่ายเลือกพักร้อนอย่างสบายใจสักระยะ อย่าคิดว่าเราเป็นฝ่ายทรมาน ให้คิดว่าเราเป็นฝ่ายเลือกทำความสุขให้แก่เขา อย่าคิดว่าเราควรเหนี่ยวรั้งเขา ให้คิดว่าเราควรเป็นฝ่ายให้อิสระเป็นทานแก่คนอื่น ถ้าเปลี่ยนมโนกรรมหรือกรรมทางความคิดจากมืดเป็นสว่างได้ ชีวิตก็จะสว่างเองครับ จิตที่สว่าง ย่อมอบอุ่นเป็นสุข มีแต่ใครๆวิ่งมาหา มีแต่ความอิ่มเต็มเบิกบาน มีแต่อยากได้อิสระให้ตนเองและใครๆทั้งโลก จำไว้ว่าทำใจได้ก็เจอคนใหม่ได้ แต่ถ้าทำใจไม่ได้ ก็เจอแต่น้ำตากลิ่นเก่าท่าเดียว ให้ตัวคุณในวันนี้เป็นคนเลือก อย่าให้ตัวคุณที่ตายไปแล้วเมื่อวานเป็นคนเลือก